นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณคร
คุณนกเล็ก
ูนกเล็ก
สวัสดีค่ะ ลูกๆที่น่ารักของครูทุกคนนะลูกนะ เช้านี้เรามาเจอกันในวิชาภาษาไทยนะคะ ตอนนี้เราขึ้นบทใหม่ บทที่เท่าไหร่คะ
สิบเอ็ดค่ะ
สิบเอ็ดค่ะ
อ่าบทที่สิบเอ็ดนะลูกนะ บทที่สิบเอ็ดนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาอ่านบทที่สิบเอ็ดกันนะคะ หลังจากที่เรารู้จักกับคำนำเรื่องไปแล้วนะ วันนี้เราจะมาอ่านเนื้อเรื่องด้วยนะคะ
ช้างน้อยน่ารัก ทุกปี หมู่บ้านเลี้ยงช้างแห่งนี้ จะนำช้างไปแสดงที่จังหวัดเพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยว
ปีนี้เป็นปีแรกที่ใบโบกและใบบัวจะแสดงกับภูผาทั้งเด็กและลูกช้างแต่งตัวสวยงาม เมื่อได้เวลาภูผาเดินนำหน้าออกมาใบโบกถือไม้ตีฆ้องใบบัวถือพวงมาลัยทั้งหมดเดินตรงไปที่ประธาน
ใบโบกส่งไม้ตีฆ้องประธานรับไปตีเปิดงาน
เสียงฆ้องดังโหม่งโหม่งใบบัวส่งพวงมาลัยเพื่อขอบคุณประธานคนดูปรบมือชอบใจ
มีช้างตัวใหญ่ใหญ่หลายเชือกรออยู่กลางสนาม
เมื่อเสียงเพลงดัง ควาญให้สัญญาณช้างจัดระเบียบจูงหางกันตามลำดับ
ใบโบกใบบัววิ่งสุดแรงเพื่อไปต่อแถวให้ทัน
ใบโบกแกว่งงวงที่จับหางช้างตัวหน้า
ตามจังหวะเพลงใบบัว ก็
แกว่งงวง ที่จับหางของใบโบก เหมือนกันน่า รักน่า รัก มาก ช้างน้อยน่า รัก
ลูกช้างน่ารัก ได้แสดงอีกครั้ง รายการสุดท้าย ช้างน้อยระบายสี
ภูผา ส่งแรงให้ใบโบกแต่ใบโบก กลับพลาดคว้ามือภูผาจุ่มลงถังสี ยกขึ้น แล้วระบายระบาย
ใบบัว โยกตัว ม้วนงวงใส่ปาก โบกหูแกว่งหางส่งเสียงร้อง แอ๊กแอ๊ก อายจังอายจัง
คนดูปรบมือ หัวเราะ ร้องเรียก ใบโบกใบบัว ดาราแสนรู้
ช้างน้อย น่ารัก น่ารักจริงๆครับ
เก่งมากนะคะ ปรบมือให้กับทุกคนเลยนะลูกนะ อ่ะเมื่ออ่านเนื้อเรื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดตอบคำถามกันเปิดหนังสือ ทักษะภาษาหน้าที่ สี่สิบเก้าเลยค่ะลูก มาเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันค่ะ
เปิดแล้วค่ะ คุณอะไรคะวันนี้ทำกี่หน้าคะ
ทำสามหน้าค่ะลูกทำสามหน้า หนึ่งสองและสามลูก อ่ามา แบบฝึกหัดที่สิบเอ็ดนะคะบทที่สิบเอ็ดนะลูก เลือกเติมคำตอบนะคะเลือกคำเติมในคำตอบให้ถูกต้องเขามีคำตอบมาให้ในช่องสีฟ้าๆนี้มีคำตอบว่าอะไรบ้างเรามาอ่านกันค่ะอาชุติมาอ่านให้คุณครูหน่อยค่ะ
ไม้ ตี
ตีฆ้อง
ของค่ะ พวงมาลัย
พวงมาลัย
นักท่องเที่ยว ระบายสีค่ะ
ระบายสี
อ่าเยี่ยมมากค่ะไม้ตีฆ้องพวงมาลัยนักท่องเที่ยวระบายสีนะคะอ้าวมาตอบคำถามในข้อที่หนึ่งกันอ้าวอ่านโจทย์ข้อที่หนึ่งค่ะนิรชา
ช้างแสดง ใน งานเพื่อต้อนรับใคร ตอบช้างแสดง ในงานเพื่อต้อนรับค่ะ
เพื่อต้อนรับใครคะ
นักท่องเที่ยวค่ะ
เก่งมากค่ะนักท่องเที่ยวนะลูกนะเอาคำว่านักท่องเที่ยวไปเติมค่ะนี่ค่ะนักท่องเที่ยว อ่านำไปเขียนค่ะนักท่องเที่ยว ต่อไปทิติวันข้อที่สองค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่านโจทย์ข้อที่สองค่ะ
ใบโบกส่งอะไรให้ประธานตอบใบโบกส่งจุดๆๆให้ประธานค่ะ
อ้าวใบโบกส่งอะไรให้ประธานตอบใบโบกส่งส่งอะไรให้ประธานคะใบโบกส่งอะไรลูก
ไม้ตีของค่ะ
ไม้ตีค้องอ่าเยี่ยมมากค่ะเอาคำว่าไม้ตีค้องไปใส่นะลูกนะ นี่ไม้ตีค้องอยู่ตรงนี้ค่ะ เขียนเลยลูกใบโบกส่งไม้ตีค้อง มอไอไม้ไม่โทไม้ตออีตี คอองอคองไม่โทของ ไม้ตีของ
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
ดีมากค่ะ ต่อไปข้อที่สามค่ะชุติมาอ่านโจทย์ข้อที่สามค่ะ
ใบบัวส่งอะไรให้ประธาน ตอบใบบัวส่งจุดๆๆให้ประธานค่ะ
อ่าใบบัวส่งอะไรให้ประธานตอบใบบัวส่งส่งอะไรคะ
พวงมาลัยค่ะ
พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยอยู่ตรงไหนลูกคำว่าพวงมาลัยอยู่ตรงนี้ค่ะ พออวงอพวงมออามาลอยอไลพวงมาลัยเอาคำว่าพวงมาลัยมาตอบ อ่ามาเติมลูก
เสร็จแล้วครับ
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
ดีมากค่ะ พออัวงอพวงมออามาลอยอไลพวงมาลัย
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
ดีมากลูก ต่อไปค่ะ ข้อที่สี่ มา นิรชาข้อสี่ค่ะอ่านโจทย์ค่ะ
ภูผาและใบโบกช่วยกันทำอะไร ตอบ ภูผาและใบโบกช่วยกันค่ะ
อ่าตอบว่าอะไรคะภูผาและใบบกช่วยกันทำอะไร
ระบายสี
ระบายสีเก่งมากค่ะเอาคำว่าระบายสีตรงนี้ไปเติมค่ะ
เขียนเสร็จแล้วค่ะ
เยี่ยมมากลูก ระบาย สี
เสร็จแล้วครับ
ดีมากครับอ้าวหน้าต่อไป มา เปิดไปที่หน้าห้าสิบค่ะ ให้เขียน เลขเขียนเลขเรียงลำดับตามเนื้อเรื่องแล้วเลือกวาดภาพประกอบหนึ่งภาพ มาเราจะเขียนเรียงลำดับ ของเหตุการณ์ได้เราก็ต้องอ่านก่อนนะลูกนะอ้าวเขากำหนดอะไรมาบ้างมา ธนทรอ่านค่ะ
ประธานตีฆ้องเปิดงาน ใบโบกถือไม้ตีฆ้อง ใบบัวโยกตัวม้วนงวงใส่ปาก ลูกช้างระบายสี คนดูปรบมือเมื่อลูกช้างแสดงจบ
อ่าเราอ่านข้อความไปแล้วทีนี้เรามาเรียงลำดับค่ะเราจะใส่เหตุการณ์ที่หนึ่งหมายเลขหนึ่งคือเหตุการณ์อะไรเอ่ย มีประธานตีฆ้องเปิดงานใบโบกถือไม้ตีฆ้องใบบัวโยกตัวม้วนงวงใส่ปากลูกช้างระบายสีคนดูปรบมือเมื่อลูกช้างแสดงจบเอาหมายเลขหนึ่งใส่ข้อความไหนคะ
ใบโบกถือไม้ตีฆ้องครับ
เยี่ยมมากค่ะนี่คือเหตุการณ์ที่หนึ่งนะคะใส่หมายเลขหนึ่งลงไปในข้อความที่สองลูก ใบโบกถือไม้ตีฆ้องนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ต่อไปหมายเลขสองล่ะคะหมายเลขสองใส่ข้อความไหนลูก ใส่หมายเลขสองข้อความไหนคะ
ประธานตีฆ้องเปิดงานค่ะ
ถูกต้องค่ะนะใส่หมายเลขสองลงไปค่ะ ประธานตีฆ้องเปิดงานนะคะใส่หมายเลขสองลงไปลูก ต่อไปหมายเลขสามค่ะ
ลูกช้างระบายสีค่ะ
อ่าถูกต้องค่ะเหตุการณ์ที่สามก็คือลูกช้างเนี่ยระบายสีนะคะ อ่าลูกช้างระบายสี อ่าต่อไปค่ะ หมายเลขสี่
ใบบัว โยกตัว ม้วนงวงใส่ปาก
เก่งมากค่ะหมายเลขสี่คือใบบัวโยกตัวม้วนงวงใส่ปากนะคะระบายสีพาดแล้วก็เลยเขินเขินใบบัวก็เลยม้วนงวงเนี่ยใส่ปากนะคะ แล้วหมายเลขห้าก็คืออะไรคะชุติมา
คนดูปรบมือเมื่อลูกช้างแสดงจบค่ะ
อ่าคนดูปรบมือเมื่อลูกช้างแสดงจบนะคะนี่คือหมายเลขห้านะลูกนะอ่ะเสร็จแล้วด้านล่างค่ะเด็กๆวาดรูปนะคะเลือก เลือกมาหนึ่งข้อความนะคะว่า เลือกมาหนึ่งข้อความ เอามาวาดรูปนะลูกนะวาดรูปสื่อความหมายตรงนี้เดี๋ยวค่อยวาดนะคะเดี๋ยวค่อยมาวาดส่งนะ มาดูที่หน้าห้าสิบเอ็ดก่อน นะให้โยงคำให้ตรงกับภาพโยงคำให้ตรงกับภาพค่ะ คำแรก คำว่าอะไรคะ
ภูผาค่ะ
ภูผานะคะอ่าภูผาอยู่ตรงไหนโยโยงเส้นจาก คำว่าภูผาไปหาภูผาเลยนะคะ ต่อไป คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
งวงค่ะ
งวงเอางวงอยู่ตรงไหน งวงอยู่ตรงไหนคะ
นี้
อ่างวงอยู่ตรงนี้นี่ ชี้มาตรงนี้ก็ได้นะลูกนะอ่า นี่งวง นี่งวง ต่อไปค่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะ
หางช้างค่ะ
หางช้างหางช้างอยู่ตรงไหนลูก อ่าชี้จากหางช้างมา
ตรงนี้
อืม นี่ตรงนี้ค่ะหางช้าง อืม ต่อไป คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
โบค่ะ
อ่าโบบอโอโบนะคะโบบอโอโบโบอยู่ตรงไหนเอ่ย ชี้มา
อยู่ตรงนี้
อ่านี่โบ ต่อไปค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะพิวิทย์
ทั้งสีครับ
ถังสีอ่าถังสีเก่งมากลูกถังสีอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ครับ
โอเคเยี่ยมมากค่ะ มาถังสีอยู่ตรงนี้นะ ต่อไป คำต่อไปอ่านว่าอะไรคะพิวิทย์
แปรงครับ
แปรง แปรงนะคะแปรงอยู่ตรงไหนลูกแปรง
ตรงนี้
อยู่ในถังสีนี่ใช่ไหมลูกแปรงอยู่ตรงนี้ลูกอ่า อ่าต่อไป กมลพรค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะ
ลูกช้างค่ะ
ลูกช้างอ่ะชี้ไปที่ลูกช้างลูก อ่าชี้ไปที่ลูกช้างอ่ะชี้ไปนี่ ใบโบกกับใบบัวเป็นลูกช้าง ชี้ไปสองตัวเลยก็ได้นี่
ลูกช้างก็อยู่ตรงนี้แหละค่ะ
อ่า ลูกช้างมีสองตัวก็ชี้ไปสองตัวเลย ต่อไปคำนี้อ่านว่าอะไรคะกมลพร
กระดาษ
กระดาษถูกต้องค่ะกรอากะดออาสอดาษนะลูกนะกระดาษนะคะ อืม สบฤษีอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนะคะนะออกเสียงคล้ายดอเด็กนะคะ กระดาษอยู่ตรงไหน กระดาษชี้ไปเลยนี่จึ๊บตัดไปนี่เลยลูกนี่กระดาษอยู่ตรงนี้ค่ะ หรือจะอ้อมโค้งมาก็ได้นะแล้วแต่ใครจะโยงยังไงก็ได้ลูกอ่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ แต่ยังไม่เสร็จโดยทันทีเด็กๆจะต้องวาดรูปนะคะเลือกข้อความ มาหนึ่งข้อความวาดรูปสื่อความหมายตรงนี้นะลูกนะ โอเคนะคะอ่าเสร็จแล้วถ่ายรูปส่งใต้โพสต์ใน Facebook นะคะเดี๋ยวคุณครูจะ ปิดห้องให้เด็กๆไปทำการบ้านกัน นะว่าเลือกมาหนึ่งข้อความเพื่อวาดรูปสื่อความหมายนะคะจากข้อความด้านบนนะห้าข้อความนี้นะคะ
ครับ
เลือกมา โอเคนะอย่าลืมไปถ่ายรูปส่งนะคะคุณครูยังไม่ได้เช็คตรวจการบ้านให้นะ เดี๋ยวต้องทำให้เสร็จให้หมดก่อนนะคะโอเคหมดเวลาแล้วลูก
คุณครูเลยค่ะ
ว่าไงคะ
วันนี้เป็นวันเกิดหนูค่ะ
อ้าววันเกิดกวินทิพย์เหรอ งั้น เดี๋ยวเรามาร้องเพลง Happy Birthday ให้กับกวินทิพย์กันหน่อยดีกว่านะเอากวินทิพย์ใส่ reaction ขึ้นมาเลยลูก อืม อ้าวกวินทิพย์ใส่ reaction ขึ้นมาเลย อ่าเดี๋ยวเรามาร้องเพลง Happy Birthday กัน มา Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่าสุขสันต์วันเกิดนะคะกวินทิพย์ นะอ้าวเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆอวยพรวันเกิดให้กับกวินทิพย์หน่อยเดี๋ยวเริ่มจากคุณครูก่อนละกันนะคะคุณครูก็ขอให้กวินทิพย์นะคะมีความสุขในวันเกิดนะคะแล้วก็ขอให้หนูเป็นเด็กดีมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะเรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะอืมเป็นลูกที่น่ารักของคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนเลยนะคะอ้าวคนต่อไปมา
ขอให้ข้าว
ร่างกายแข็งแรง ขอให้สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ขอให้รวยๆครับ ขอให้กวินทิพย์เรียนเก่งๆค่ะ
ขอให้ข้าวทิพย์มีความสุขแล้วก็เรียนเก่งๆค่ะ ขอให้เพื่อนเป็นเด็กดีค่ะ
ขอให้เฮงๆรวยๆครับ
ขอให้เพื่อนสุขภาพแข็งแรงครับ
ขอให้ทุกคนรักข้าวทิพย์ครับ
ให้ข้าวทิพย์โชคดีครับ ไม่เจ็บไม่จนนะ หนูก็ขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงเป็นเด็กดีต่อพ่อแม่ค่ะ
ว้าวน่ารักที่สุดเลยเนี่ย แหม อยากไปกระโดดหอมแก้มทุกคนเลยเนี่ย ทำไมเด็กๆน่ารักจัง เออ <laughs> อ่ะไปแล้วบ๊ายบายจ้ะเจอกันบ่ายโมงครึ่งนะวิชาคณิตศาสตร์นะคะ
ครับ
ค่ะ